เล่น escape สองหรือเปล่าอ่ะเขาเรียกอะไรไม่รู้อ่ะ ภาษาอังกฤษเออ เรียก escape หรือเปล่า ปกติเราเรียก escape สองนั่นแหละ escape ภาคสอง escape ภาคสอง เฮ้ย สตรอเบอรี่บวมสตรอเบอรี่บวม <laughs> เอ้ยสตรอเบอรี่บวมสตรอเบอรี่บวม ว้าว อันนี้น่าจะเป็นโหมดง่ายมั้ง ว้ายตก ตก ดูอะไรมาแกล้งเลือก ทำเป็นแกล้งเลือก เฮ้ยกล่อง เฮ้ยเฮ้ย จะไปได้ไหมอะ เฮ้ยไปได้ ได้เว้ย เหมือนอะไรสักอย่างอะเหมือนไอ escape เคปอะไรอย่างเงี้ย escape หรือเปล่าไม่เฮ้ย อันนี้จะเป็น สรุปไปทางไหนอะ เอ้า สรุปไปทางไหนอะ S เฮ้ยจะตก ไปยังไงอะ เอาแล้วคือไปไม่ได้ เอาแล้วคือไปไม่ได้ เอาแล้วคือไปไม่ได้อุ้ย น้ำก็จะเป็นสีเขียวแล้ว เอาแล้วคือผมไปไม่ได้ เอาเอาเอาจะตายเอา จะตาย โอ้ย จากน้ำสีฟ้าก็เป็นน้ำสีเขียว เออ เลย ใช่ไหม จะผ่านแล้ว ผ่านแล้ว เฮ้ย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  จะผ่านแล้ว เฮ้ยกลัวจะผ่านเอา เดี๋ยวไปตัดอีกแบบเอ้ยเดี๋ยวไปตัดอีกด่านหนึ่ง มาอีกแล้วด่านอีกแบบหนึ่ง น่าจะเป็นด่านเริ่มยากแล้วนะ โอ้ รีบไปรีบไป จะเริ่มยากแล้วนะ เพราะว่ามันดูดิ อุ๊ยอุ๊ย อันนี้มันคนละด่านใช่ไหมนี่มันออบบี้ไม่ใช่เหรอ เออนี่มันคนละด่านกัน ให้หนูไปเล่นอีกแบบหนึ่งไหมอะ เฮ้ย เทซี่ยา เตว เตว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 เดี๋ยวเดี๋ยว จะไปยังไง เออ มันไกลโพ้นหรือเปล่า จะไปยังไง เอาเฮ้ย ไปไม่ได้ เอาอย่างนี้ผมจะไปยังไง แล้วเอาอย่างนี้จะไปยังไงอะ มันก็ติดหัวดิ ต้องรอน้ำขึ้นมั้ง ไปได้ไงอะ เอาแล้วคือขึ้นไปได้ไงอะ รอน้ำขึ้นเหรอ เราไปทางไหนเรา เฮ้ย ทางนู้นหรือเปล่า เออ แล้วไปยังไงทีเนี้ย โอ้ยตกน้ำ น้ำเป็นสีเขียว ลูบิกลูบิกไมซิกากิลูบิก ลูบิกลูบิก เอา เอาสรุปไปทางไหนอะ ทางนู้นเหรอ จากกินเหลา ไม่ใช่ดิไม่ใช่ทุกคนไม่ได้อยากกินหรอก อันนี้ใช่ไหม อันนี้ไม่ไว้ใจ มันจะระเบิดหรือเปล่าเออ ไม่ผมหมายถึง เอ้ย ขึ้นไปได้แล้ว เดี๋ยวไปตัดอีกด่านหนึ่ง เออด่านใหม่ ด่านอินเดียด่านอินเดีย ด่านอินเดีย มาตาเฮ้ย ตามาตา ไอ้ตกน้ำ ตกน้ำ ปัง ปังปัง เอ้ย คุณตองคุณตองกระติ้ง ตองคุณตองกระติ้งคุณตองคุณตองกระติ้งคุณตองคุณตองกระติ้งคุณตองคุณตองกระติ้ง คุณตองคุณตองกระติ้งคุณตองคุณตองกระติ้งคุณตองคุณตองกระติ้ง คุณตองกระติ้ง คุณตองกระติ้งคุณตองคุณตองกระติ้ง ครับกระโดดไม่ได้ ใครจะเสียสละไปอ่ะ โอ้เป็นเธอเสียสละเกือบตาย เกือบตายเฮ้ยจะตกจะตกเอาเมื่อกี้ เอาบันได อ่ะแล้วไปยังไงอ่ะ คุณน้องคุณน้องแล้วยังไงต่อ โอ้แล้วจะไปยังไง ตกน้ำอีก จะตายเอา เฮ้ยจะตาย โอ้โหตาย ว้าปิดคลิปเลยทุกคน